นี่คือเนื้อโคขุนคุณภาพจากสายพันธุ์โคขุนลูกผสม เลี้ยงด้วยวัตถุดิบที่ได้มาตรฐานในนามสหกรณ์โคขุนดอกคำใต้จังหวัดพะเยา
เริ่มต้นจากกลุ่มชาวบ้าน เราได้เงินจากธ.ก.ส.เนี่ยครับก็ไปศึกษาดูงานจากภาคอีสาน หลังจากศึกษาดูงานก็มาตั้งกลุ่มเลี้ยงวัวแบบเลี้ยงวัวขุน ทดลองหลายสายพันธุ์ฮะพื้นเมืองบ้าง หูยาวบ้าง บราหมันบ้าง แต่ปรากฏว่าผลสรุปที่มันตอบโจทย์ให้ดีที่สุดก็คือลูกผสมซาเล่ลูกผสมแองกัส
รวมกลุ่มสมาชิกที่สนใจจาก 46 ราย ปัจจุบันมีสมาชิกรวมกันกว่า 450 ราย และเมื่อธุรกิจขยายตัว การลงทุนในการเลี้ยงโคขุนก็เพิ่มมากขึ้นด้วย
กระบวนการที่ตามมาก็คือ ตลาดกลุ่มผู้เลี้ยงแล้วการแปรรูปในการหมุนเวียนรวบรวมวัวมาให้สมาชิกบ้าง หรือเอาวัวสมาชิกมาแปรรูป อย่างอาหารสัตว์ต่างๆเช่นมันสำปะหลังเปลือกข้าวโพดเราก็ต้องใช้เงินสดของสหกรณ์ไปซื้อมากักไว้เพื่อที่จะบริการสมาชิก
สหกรณ์ช่วยเหลือทางด้านวัว แล้วก็ เรื่องการอาหารอะไรพวกนี้ครับ เอาเงินมาบำรุงคอกอะไรเงี้ยครับ จัดการฟาร์มเนี่ยต้องใส่ใจมากครับว่าวัวขุนครับคือคำว่าขุนนะครับคือต้องการบริหารจัดการต้องดีมากครับ ระบบคอกระบบการจัดการฟาร์มต้องดูสะอาดเรียบร้อย ให้วัวต้องสุขภาพดีกินนอนหลับสบายครับ
ด้วยการสนับสนุนจากธ.ก.ส.ผ่านโครงการสินเชื่อ 1 ตำบล 1 SME เกษตร และคำแนะนำต่างๆด้านการตลาด ทำให้สหกรณ์มีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีขึ้น
ถ้าเราไม่มีเงินก้อนมาหมุนเวียนหรือเป็นทุนเนี่ย เราขายวัวทีสมาชิกเดือนกว่าจะได้เงินเขาคงไม่อยากขายให้เราแล้ว <laughs> ที่เราซื้อรวบรวมสินค้าเก็บไว้เช่นมันสำปะหลังเนี่ย มันก็เก็บได้เฉพาะฤดูแล้งเราต้องซื้อตุนไว้เยอะๆเพื่อสมาชิก จะได้มาใช้ในฤดูฝนอะไรได้นะครับ
สหกรณ์ให้เรามาจะเป็นเงินก้อนที่เราสามารถที่มาจัดการบริหารของฟาร์มได้ครับวัวสุขภาพก็ดีอะครับ การกินอยู่อะไรก็ดีทำให้เกรดเนื้อคุณภาพของวัวดีขึ้นนะครับ
ด้วยราคารับซื้อที่ยุติธรรม ส่งผลให้สมาชิกไม่เพียงที่จะมีกำไรมากขึ้นแต่ยังสามารถขยายการเลี้ยงเพื่อรองรับกับความต้องการของตลาด
ต่อยอดได้ดีมากครับจากวัวราคาบ้านๆอัปเกรดขึ้นมาเงี้ยมาสร้างความมั่นใจครับผมคือเราเลี้ยงไปเรามีที่จำหน่ายของเราคือการบริหารจัดการดีทางสหกรณ์ก็พร้อมที่จะรับซื้อของเราเงี้ย
ทุกวันนี้สหกรณ์โคขุนดอกคำใต้จังหวัดพะเยา กำลังเดินไปข้างหน้าด้วยพลังขับเคลื่อนที่แข็งแรงของสมาชิกทุกๆคน
ธ.ก.ส.ทุกวันนี้ครับที่มาร่วมกับสหกรณ์นะเป็นมากกว่าธนาคารเพราะเป็นทุกอย่างของสหกรณ์ทุกอย่างครับ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเคียงคู่รู้ค่าประชาชน